อืมแค่ถักถากค่ะเจ้าพ่ออืม
เบาๆกับเจ้าพ่อหน่อยสิ
เออ ว่าแต่ เอ็งสองคนที่ชื่ออะไรนะ
ผมชื่อเทิดครับ
ผมกลิ่ง
ได้ยินว่าจะมาค้าขายเหรอ
ผมกับเมียเพิ่งแต่งงานกันครับ ว่าจะ สร้างเนื้อสร้างตัวครับ
หนูกับผัวก็เหมือนกันค่ะชอบค้าขาย ให้พวกเราอยู่ด้วยนะคะเจ้าพ่อ
เดี๋ยว
อะไรอีกล่ะ
เจ้าพ่อคะ ฉันว่าไอ้พวกนี้มันไม่ใช่ผัวเมียกันจริงๆแน่
นี่นี่นางเฮียบ เจอคนล่อแล้วไม่ได้เชียวนะกระแสะเฉียว
เอางี้ไอ้หนุ่ม เมียเองชื่ออะไร
ชื่อดาจ้ะ
คือป้าเฮียบอ่ะเขาไม่เชื่อว่าเองสองคนอ่ะเป็นผัวเมียกันจริงๆวานเองจูบปากเมียเองให้เขาดูหน่อยสิเขาได้หายคลางใจ
เออ อย่าดีกว่าค่ะ เออ ฉันอาย
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเจ้าพ่ออย่างเงี้ยมีพิรุธชัดๆ
เออ
พอ พอ พอได้แล้วพอ ข้าบอกให้พอจะจูบอะไรกันอยู่ได้ถ้าจูบกันอย่างนี้เอามีดมาแทงอีเฮียบเลยดีกว่า จะเป็นลม
เออขอโทษนะคะ หนูชื่อกุ้งจ้ะ อยากพิสูจน์หนูกับผัวใช่ไหมป้า ได้ค่ะหนูจัดให้
พอ พอพอเขาบอกให้พอไง เฮ้ยเจ็บ พอ พอแหมอีนางผู้หญิงพวกนี้มีผัวหล่อผัวหน้าตาดีหน่อยก็มาจูบโชว์กันเลยนะหน้าไม่อาย
ตกลงจะรับพวกมันไว้หรือเปล่าจ๊ะ
รับ เอางี้ เอ็งสองคู่นะ ไปหาบ้านอยู่ท้ายหมู่บ้านของข้า แยกกันคนละคู่เข้าใจไหม
เข้าใจครับ
บัคกะบูอินเตอร์